อ่ะนะครับ คราวนี้เรามาเรื่องของเนตรพาเมตาเวิร์สนะครับอ่าดูซิ งานวิจัยอ่านี่เป็นบทที่สามเนี่ย ขอดูบทที่หนึ่งก่อน ปัจจัยที่ส่งส่งผลต่อการเข้าถึงตลาดเมตาเวิร์สนะครับ มนุษย์ปัจจุบันโอเค ค่อยว่ากันนะครับอ่ะอันนี้เป็นที่ของอาจารย์คอมเมนต์ไปให้นะอันนี้อาจารย์ฆ่าทิ้งแล้วกันในเล่มมันไม่มี อ่ะ นะครับ ปัจจัยใดปัจจัยใดที่ส่งผลต่อการเข้าถึง Metaverse รูปแบบการตลาดที่เหมาะสมนะครับในการเข้าถึง Metaverse นะครับอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อปรึกษาปัจจัยนะครับรูปแบบการตลาด การเข้าถึง Metaverse นะครับอันนี้ก็ใช้ได้สมมติฐาน ปัจจัยที่ส่งผลต่อตลาด Metaverse ขอบเขตความวิจัยนะครับ ขอบเขตตัวแปรอิสระ ตัวแปรอิสระเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเราเราพูดถึงปัจจัยเนี่ย ปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีนะครับถ้าถ้านักศึกษาคิดว่าอ่าโอเคตรงเนี้ยมันใช้ได้นะครับอ่ามันได้อยู่แล้วล่ะปัจจัยตัวแปรอิสระปัจจัยเทคโนโลยีเนี่ย นะครับ มันต้องมีแยกเป็นด้านย่อๆนะ เทคโนโลยีเรื่องอะไรก็เป็นอาจจะเป็นในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ นะครับฮาร์ดแวร์ เดี๋ยวเดี๋ยว จะลบก่อนแล้วกัน ฮาร์ดแวร์ นะครับซอฟต์แวร์ และอีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เป็นตัวหลักนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับพูดถึงตัวตัวในเรื่องของตัวอินเทอร์เน็ต อ๋อเราอาจจะคิดว่าเป็นในระบบเครือข่ายอ่ะอย่างนี้ดีกว่าอ่า ระบบเครือข่าย นะครับ ซึ่งอาจารย์ไม่รู้หรอกนะครับระบบเครือข่าย นะครับและอื่นๆอย่างน้อยต้องมีประมาณสามอย่างนะครับ การเข้าถึง Metaverse นะครับ Metaverse เนี่ยมันมีอะไรบ้าง Marketing นะครับ อันนี้นักศึกษาก็ต้องไปค้นดูนะครับอาจารย์ยังไม่เห็นบทที่สองนะอันนี้คือพูดถึงไปตามหน้าไปก่อน นะครับอ่า คราวนี้ บทที่สอง นิยามศัพท์เฉพาะนักศึกษายังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าอย่างอย่างแรกเนี่ยก็ตัวแปร อิสระหน้าปัจจัยเทคโนโลยีคืออะไรนะครับ เทคโนโลยีนะครับ คืออะไร นะครับ แล้วก็มีกี่ด้านนักศึกษาก็ว่ากันไปด้านย่อยๆนะครับ อาจจะสี่ด้านทั้งด้าน ความรู้หรือความอะไรก็ไปไปหามานะครับ ปัจจัยเรื่องเทคโนโลยีนะแล้วก็ในเรื่องของตัวอะไรครับ Metaverse Metaverse คืออะไรนะครับ แล้วมีองค์ประกอบอะไรบ้างนักศึกษาก็ชี้แจงมานะครับ ชี้แจงว่าเออตรงเนี้ยเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ เป็นตัวแปรตาม นะครับ หรือนะครับก็เราบอกว่า Metaverse Marketing นะครับ เดี๋ยวอาจารย์คิดเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะมันเป็นพูดถึงการตลาดนะครับ การตลาด ของ อ่า Metaverse คืออะไร คืออะไรนะครับ นักศึกษาอาจจะเป็นในลักษณะปานเติมยังใช้เป็น สี่ พี หรือ เจ็ด พี ไหมนะครับ สี่ พี หรือ เจ็ด พี ไหมอันอันนี้คืออาจารย์ไม่รู้นะครับ อันนี้คือเป็นปัญหา เพราะพูดถึงการตลาดก็จะเกี่ยวข้องกับตัวนี้ ปัจจัยเทคโนโลยีคืออะไรนะครับ เรื่องประโยชน์นะครับ ก็ยังโอเคพอไปได้นะครับ ดังนั้นบทที่หนึ่งเนี่ยนักศึกษาก็ต้องมาเติมนะครับ ในเรื่องหัวข้อนักศึกษาชี้มาให้จารปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีการตลาดนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องแตกข้อย่อยออกไปนะ อันนี้บทที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราไปดูบทที่สองนะครับ บทที่สองนักศึกษาจะ เป็นในลักษณะไหนนะครับ มันจะสอดคล้องกันไหมนะครับ อันนี้นะครับ แนวคิดทฤษฎี Metaverse นะครับใช้ได้นะครับ แนวคิด ทฤษฎีเกี่ยวกับ Market versus Marketing ใช้ได้ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมบริโภค อันเนี้ยนะครับ เมื่อกี้นี้นักศึกษาบอกว่ามันเป็นในเรื่องของอะไรครับ เป็นเรื่องของปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยี นะครับ นักศึกษาก็ต้องมาหา ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย มันคืออะไร นะครับ มีแนวคิดเทคโนโลยีอะไรอะไรกันบ้างเนี่ย อันนี้คือ เป็นเรื่องของที่นักศึกษาหามานะครับ หามาเนี่ย นะครับ อันนี้ก็ปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีนะครับ คืออะไรนะครับ ก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว ความหมายความสำคัญนะครับ เทคโนโลยียังแตกย่อยไปได้อีกต้องเยอะแยะ เทคโนโลยีนี่มันมันกว้าง <laughs> มันกว้างเยอะนะครับเทคโนโลยีนักศึกษาก็ไปหามานะครับสี่อัน ความหมาย นะครับ ความสำคัญ ซึ่งมันสำคัญแหละ เพราะมันสอดคล้องกันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัว องค์ประกอบ นะครับ แล้วก็ในเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของทฤษฎีและแนวคิด อันนี้นะครับ ก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องที่นักศึกษาต้องต้องทำเพิ่มเติมนะครับ ทำเพิ่มเติมเดี๋ยวอาจารย์จะได้มาตรวจทีอ่ะอันนี้ก็เป็นสี่ตัวอาจารย์ลบก่อนนะอ่ะโอเค Metaverse อ่ะดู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 พืดพืด อันนี้ไม่ได้ใช้นะพฤติกรรมผู้บริโภคนักศึกษาต้องไปหาใหม่ นะครับหาใหม่เลยนะครับ แล้วอาจารย์ก็ลบตรงนี้นะครับเป็นอันรู้กันว่าไปหาใหม่ นะครับ ผลงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ ห้า หก ก็ สอง หก สามอันนี้ได้เลยนะครับอ่ะ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยได้เกี่ยวกันเท่าไหร่นะแต่มันก็เอาพอหยวนหยวนกันไปเพราะว่าเราเราเป็นเรื่องของตัวปัจจัยเทคโนโลยีเนี่ยการตลาดแบบดิจิทัลเนี่ยก็โอเค พอไปได้นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยเกี่ยวพันกันเท่าไหร่นะครับอ่ะ อ่าโอเค อันนี้พอมาถึงกรอบแนวคิดเนี่ยนักศึกษาผิดแล้วนะครับเพราะกรอบแนวคิดเนี่ย เราบอกว่าตรงนี้เป็นเทคโนโลยีนะครับ ส่วนผสมของตลาดบริการ นะครับ มันไม่มีเลยนะครับ ไม่มีอยู่ในในเรื่องของตัววิจัยที่เราทำเลยเพราะสารระบุว่าคือ ปัจจัยคือปัจจัยทางเทคโนโลยีอันนี้ก็ต้องเป็นเทคโนโลยี มีกี่ด้านนักศึกษาก็ขีดมาข้อๆนะครับ การตั้งใจซื้อซ้ำ ของระบบ Metaverse Marketing อันนี้เราไม่ได้พูดถึงนะครับอันนี้นักศึกษาต้องให้นิยามนะครับก็คือ Metaverse Marketing หรือการตลาด การตลาด Metaverse เนี่ยนะครับมีส่วนย่อยอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มันไม่สอดคล้องกันละนะครับเพราะว่าในตัวนิยามศัพท์เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปดูซิซิว่าไอ้ Metaverse เนี่ยอาจารย์จะแนะนำให้นักศึกษาเนี่ย ทำอะไรเป็นองค์ประกอบย่อยๆได้บ้างนะครับ นี่ แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ Metaverse นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้คือเป็นแนวคิดที่นักศึกษาจะต้องใช้นะครับตัวนี้นะครับ Metaverse เขาบอกเป็นการนำเสนอสินค้าซึ่งอธิบายผลิตภัณฑ์และการสร้างคำอธิบายรายสินค้านะครับที่มีโอกาสสร้างรายได้ใหม่รายได้ในการเช่าพื้นที่จัดงานโลกเสมือนจริงนะครับ ก็ผ่านนะครับการโปรโมทของสินค้าเนี่ยผ่าน เทคโนโลยี นะครับ นักศึกษาจะใช้เป็นในเรื่องของตัวอะไรครับ วี อาร์ เอ อาร์ นะครับ แล้วก็ Mixlr นี่คือเป็นสามตัวนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ หรือจริงๆแล้วนักศึกษาอาจจะใช้ใช้ตัวนี้ดีฝ่าครับ หก กลยุทธ์ของการตลาดเนี่ยนะครับ ของ Metaverse เนี่ย นักศึกษาใช้ตัวนี้นะ หก กลยุทธ์การตลาดของ Metaverse เนี่ย การผสมแพลตฟอร์มเนี่ย นักศึกษาไปดูตรงนี้เลย หก ส่วนผสมนี่คืออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึงนะครับ เพราะมีหกอย่างนะครับ การประสานตัวเอง มันครบไหมการเปรียบเทียบเสมือนจริงการ เดี๋ยวอาจารย์กำลังดูว่าตัวนี้อ่านแล้วตัวกระจายมากๆนะครับ เดี๋ยวนะ มันจะมีหกข้อนะครับ มีหกข้อกับสี่ข้อ หกกลยุทธ์ หกกลยุทธ์นะครับ วิธีการจัดกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตจัดแฟชั่น เป็นการนำเสนอสินค้าผ่านผู้บริโภค สร้างคำอธิบายผลิตภัณฑ์ สร้างสินค้านะครับ สร้างรายได้นะครับ อันนี้ก็เรียกถึงเรื่องของผลประโยชน์นะครับ อันนี้นะครับ การทำตลาดให้โลกเสมือนจริงนะครับ เพื่อทำให้ผู้บริโภครับรู้ถึงแบรนด์ของเรา ซึ่งไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการทั้งหมดนะครับอ่ะ อันนี้ที่อาจารย์เห็นเห็นเลยนะ การสร้างพื้นที่ของเรานะครับ ก็คือในเรื่องของตัวอะไร การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะครับ การเสนอของสะสมดิจิตอลนะครับ อันนี้สามอันละนะครับ ที่อาจารย์เห็นมีหกอย่างเนี่ย ซื้อพื้นที่ก็อาจจะเป็นตัวเพสนะครับนะครับ และเรื่องของเรื่องของการการสร้างประสบการณ์ที่ดีก็คือในเรื่องของ experience นะครับ ที่ทำอยู่บน Metaverse นะครับ เสนอของสะสมดิจิตอลอาจจะเป็นในลักษณะของการแถมเหรียญดิจิตอลนะครับ อันนี้ก็อันนี้คือเป็นรูปสามรูปแบบนะครับ การตลาดของ Metaverse เนี่ยห้าง ก็อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างพื้นที่นะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวเพจการสร้างพื้นที่เพราะถือว่าเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ เราก็ต้องดูเพื่อการสร้างความสัมพันธ์เป็นอีก คือเป็นช่องทางการจำหน่ายนะครับ ช่องทางการจำหน่ายก็คือเป็นเพจเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว experience นะครับ หรือประสบการณ์เนี่ยนะครับ ในโลกเสมือนจริงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ โฟกัสจะทำให้ แบรนด์เนี่ยมี brand loyalty นะครับ หรือความมั่นคงของอ่าแบรนด์เนี่ยมันมากขึ้นไหมนะครับ แต่ถ้าประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่ดีในในการเข้าถึงนะครับ ใช้และเสมือนจริงไหมนะครับ เสนอ ของสะสมดิจิทัลก็เหมือนจะในเรื่องของตัวอะไรครับ การส่งเสริมการขายนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะของการใช้เหรียญดิจิทัลนะครับ ที่นักศึกษาเห็นไหมครับว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ตัวป๊อปคอยของ อาร์ เอส ทำหรืออะไรพวกนี้มันได้หมดนะครับ การแถมเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับ อันนี้ที่อาจารย์เห็นเนี่ยอยู่ในบทความเนี่ยมันมีอยู่สามอันนะครับ นักศึกษาอาจจะใช้สามตัวนี้นะครับ ไปทำอยู่ใน Metaverse การตลาดนะครับ นะครับ ในเรื่องของการสร้างพื้นที่ นะครับ การสร้างพื้นที่ของเรานะครับ การสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า และด้านการนำเสนอของสะสมดิจิทัลนะครับ เดี๋ยวข้างบนมีอะไรบ้างไหม เดี๋ยวอาจารย์ขอจดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะสรุปข้างข้างท้ายให้นะครับ ครับอ่า หนึ่งเรื่องของการการสร้างพื้นที่ ของเรานะครับ บน Metaverse ก็คือสร้างช่องทางในการจัดจำหน่าย สร้างร้านค้าบนตลาดดิจิทัลพูดกันง่ายๆนะครับ การสร้างประสบการณ์ที่ดี ที่ดีนะครับ แล้วก็การเรื่องของการนำเสนอ เสนอของสะสมบนดิจิทัล ดิจิทัลนะครับ อันนี้สามตัว เดี๋ยวอาจารย์ขออ่านข้างบนนิดนึง นะครับ อันนี้ก็คือในในอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำก็คือในเรื่องของตัวอะไรครับ การเปลี่ยนแปลง
ชาญ วิชญานุภาพ เผยกระทรวงเชียเช่น
นะครับ นะครับเราก็ว่ากันต่อนะครับอันนี้คือสามอย่างละเดี๋ยวอาจารย์ดูซิดูว่ามันมันจะเป็นในเรื่องของอะไรนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ภายในเรื่องของภายในเกมนะครับประสบการณ์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้นะครับ การตลาดนำเสนอ เอ ที อาร์ เอ อาร์ วี อาร์ นะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการการนำเสนอนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นเรื่องของตัว เอ อาร์ วี อาร์ แล้วก็ Mix นะครับบางบางเนี่ยนะครับก็คือจะมีสามอันนี้ก็คือจะจะเป็นเรื่องของตัว วี อาร์ นะครับ เรื่องของการใช้นะครับแล้วก็ เอ อาร์ เอ อาร์ แล้วก็ เอ็ม อาร์ นะครับการตลาด Metaverse บาง บางงานวิจัยเขาก็จะทำอยู่แค่สามตัวนี้นะครับอาจารย์เลื่อนนิดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ยมัน อันนี้คือเป็นในเรื่องของตัว เทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีมันก็จะเป็นอยู่ อ่านะครับก็สรุปเลยนะครับก็ของนักศึกษานี่อย่างที่ว่าปัจจัยทางเทคโนโลยีนะครับ ก็ เราอาจจะใช้เป็นในเรื่องของตัว ในปัจจัยตัวแรกนะเดี๋ยวอาจารย์อาจจะเป็นใช้ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ เอ อาร์ เอ อาร์ แล้วก็ Mix นะครับก็คือ เอ็ม อาร์ นะครับแล้วการตลาดเนี่ย อาจารย์ก็ อาจจะใช้ในเรื่องของตัว การตลาดของตัว Marketing เนี่ย ตอนนี้ที่อาจารย์เห็นเอกสารมันมีอยู่แค่สามตัวนะครับก็ในเรื่องของการซื้อการสร้างพื้นที่ของเราการสร้าง ประสบการณ์ที่ดี การเสนอของสะสมดิจิทัลนะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว นักศึกษาจะใช้เป็นตัว สี่ พี ก็ได้แต่ว่าคือในเรื่องของ สี่ พี เนี่ย มันก็ต้องใช้อีกอันอีกอันหนึ่งเนาะอ่ะลองดู เพราะว่ามันเขาบอกว่าบอกอยู่แล้วในการ สะสมนะครับโดยเฉพาะเห็นไหมครับสินทรัพย์อย่างเหรียญงานศิลปะอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้คือตลาดของ Metaverse มีอยู่สี่อย่างนะครับรูปแบบของการตลาดมั่นใจที่เกี่ยวข้องกับโฆษณาตามบริบทตามเวนมาร์เก็ต Marketverse นะครับการส่งเสริมการขาย อ่ะ งั้นสรุปนะครับ ก็ตรงคงต้องไปหาอะไรกันเพิ่มเติมนะครับสรุปเลย นะครับ เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ เทคโนโลยี เทคโนโลยีนะครับ ของ Metaverse นะครับก็มี วี อาร์ นะครับ เอ อาร์ และ เอ็ม อาร์ นะครับ ก็คือ สาม ตัวนี้คือเป็นตัวแปรหลักนะครับ นักศึกษาก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ ส่งผลต่อตัวแปรตามนะครับ ในเรื่องของตัวอะไรครับ การตลาด การตลาดของ Metaverse นะครับ Meta นะครับ ก็มีทั้งหมดก็ในเรื่องของตัว การสร้างพื้นที่นะครับ การสร้างพื้นที่ของเรานะครับ ของเรานะครับ ก็คือการสร้างแผนพื้นที่หรือสร้างแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ สองนะครับ การสร้างประสบการณ์ ประสบการณ์ใหม่ ใหม่นะครับ และอันที่สามก็คือในเรื่องของตัวการเสนอ ของสะสมนะครับ ของสะสมหรือของขวัญ ที่ให้กับลูกค้าอาจจะเป็นในรูปของตัว ที่เราไปดูที่เขาก็จะมีการ ใช้จ่ายผ่าน แพลตฟอร์มนะครับในใน Metaverse เนี่ยครับ ก็จะให้ของสะสมอาจจะเป็นเหรียญ นะครับ หรืออาจจะเป็นของแลกต่างๆก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของตัว Metaverse นะครับอ่ะ อันนี้ก็บทที่สองนะ เดี๋ยวพอบทที่สามปุ๊บเนี่ย ค่อยว่ากันใหม่แล้วกัน นะครับ เอาเอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวบทที่สามเนี่ย อาจารย์จะได้ดูว่าบทที่สองเนี่ยมันจะต่อไปบทที่สามได้ไหมนะครับ อันนี้ถ้านักศึกษาสงสัยนักศึกษาก็ไลน์มาถามอาจารย์อีกทีนะ โอเค